สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกันนะคะกับเกมต้นไม้แห่งโชคลาภนะคะทุกคนเกมนี้ก็ถือว่ามาแรงนะทุกคนแบบว่าช่วงนี้ก็คือแบบแตกดีมากเดี๋ยวเพิ่มไปเลยเบ็ด100นะคะวันนี้บอกเลยว่าเปิดมาแบบจัดหนักจัดเต็มนะทุกคนสำหรับเกมนี้ <laughs> ค่อนข้างมั่นใจนะทุกคนค่ะว่าช่วงนี้เขาแบบว่า top form จริงๆทุกคนเห็นปะ เห็นเปล่า ให้ภาพมันบรรยาย เป็นไงทุกคน ดอกแรก5,300โอ้ยต้นไม้น่ารักจัง <laughs> ทุกคนช่วงนี้เขาแจกดีจริงๆนะเนี่ย งงมาก อ่ะ ไปอีกไปอีก สวย ไหลไปเรื่อยๆไหลไปเรื่อยๆนะคะ ดื้อดื้อ หึงมาอีก 2,001 นะคะทุกคน สุดยอดจริงๆสุดยอดจริงๆ โอ้ ไหลอีกไหม เนี่ยทุกคนแบบความไหลอะแบบมันไหลดีจริงๆอะ โอ้โห ก้าวมาช่องแรกก้าวไม่มา โอ้ยจะได้มาอีก 6,600 เลยอะทุกคน แต่ละดอกคือแบบ แทบหงายหลังอะทุกคนคือแบบจุกมากอะจุกจริงๆ โหชื่นอกชื่นใจอะทุกคนขาดอกนี้บอกเลย ได้มาอีก 3,300 โอ้โหต้นไม้แห่งโชคลาภ โชคลาภจริงๆอะทุกคน <laughs> ต้นไม้ number one นะคะตอนนี้ ไปอีกไปอีก สวย วายแบบตกลงมาแบบหนักมากได้มาอีก 2,500 นะคะทุกคน คือวายตกมาบ่อยมากอะทุกคนแล้วมันก็แบบไหลเรื่อยๆอะ ดูดิเนี่ยถุงเงิน เนี่ยวายหล่นลงมาอีก สวยมากทุกคนดอกนี้มัน โหมันชื่นใจจริงๆเลย มันชื่นใจจริงๆทุกคนโอ้โห5050เลยนะคะดอกนี้ เป็นไงได้มาอีก 5,000 เลย มาวิอันนี้แบบเยอะมากเขาเรียกว่าอะไรอะที่ห้อยๆอะ <laughs> ที่ห้อยๆโอ้ยทุกคนดูดิ เอาอีก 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 <laughs> ได้มาอีก 5,700 อ่ะทุกคน คือแบบแต่ละดอกคือแบบว่า ได้มาแบบจุกๆอ่ะทุกคนจุกทุกดอกจริงๆอ่ะบอกเลยแบบไม่ได้โม้นะ เนี่ยเห็นปะ เห็นปะทุกคน ดูดี ดูวายดิโอ้โหทุกคนล้างกระดาน อุ้ยล้างกระดานไปเลยจ้าเมื่อกี้ ได้มาอีก 6,200 นะคะ โอ้โห น่ารักที่สุด น่ารักมากเลยต้นไม้ของพี่ ตื้อดึง ตื้อดึง อุ้ยทุกคน และดอกก็คือแบบ เหนือความคาดหมายอะทุกคนบอกเลย ได้มาอีก 6,600 นะคะ เมื่อกี้ 99 สตางค์ด้วยทุกคน อ่ะ มา ไหลต่อ ไหลต่อ หูยวาย วายมาแบบนี้ก็สวยอะทุกคน ดูดิ ได้มาอีก 5,400 ถ้วนๆเลย ตื้อดึง เดี๋ยวขอเพิ่มเบ็ดหน่อยนะคะทุกคนแบบว่า <laughs> มันเกิน ตอนแรกตั้งเป้าไว้ 50,000 นะคะทุกคน ว่าแบบว่าจะเลิกแต่แบบ อ่ะ อีกสักหน่อยละกันนะ อ่ะ มา จะเข้าไหมอ่ะทุกคน เบ็ด200 ไม่เข้า อุ้ยทุกคน ทุกคนช่วยด้วย เบ็ด200เลยนะ เข้าเหอะ ขอร้อง ขอร้อง ไม่มาทุกคนค่ะ เศร้า ไม่เป็นไรลุ้นข้างนอกเอาทุกคน ยังไง ยังไง อุ้ย โอ้ทุกคน ดอกนี้ โอ้โห ดอกนี้อีก ทุกคน วันนี้มันต้องพอแล้ว เอาจริงๆ ได้จะต้องรีบเลิกนะคะ ทุกคนค่ะ ได้มาอีก 22,000 อ่ะ ทุกคน อ่ะ ทุกคนวันนี้ก็พอแล้วนะคะ ต้องพอแล้วแหละเนาะ ได้มาเยอะแล้ว ไปแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบาย